วันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงนะครับ ข้างหน้าวัดนะครับผมในวัดป่าภูผาสูงนะครับผม ตอนนี้ก็รอทีมงานนะครับผมเข้าน้ำก่อนไปเดี๋ยวไปข้างในกันนะครับผม
เข้าไป
ไป แล้วก็ไปทางเจดีย์นะครับผมเป็นจุดชมวิว เอิ้นมาบ่
ขึ้นมา ไปไหนไม่อยู่ข้างหลัง
พระบรมธาตุเจดีย์ศรี ภูผาสูง วิมานทิพย์ โอ้โหดูครับ บรรยากาศ นี่ก็จะเป็นจารึกนะครับผมเป็น
เก็บปลา
เขตแดนนะครับผมระหว่างวังน้ำเขียว ปากช่อง สีคิ้ว สูงเนินแล้วก็ปากธงชัย เราอยู่จุดนี้นะครับผมจุดตรงกลาง เราจะทำเหมือนบ้องไม้ไผ่นะครับผม พระปรินิพพาน ปิชา นี่ก็จะเป็นหน้าตอนนี้เราก็เดินทางมานะครับในวัดป่าภูผาสูงนะครับผม จังหวัดนครราชสีมานะครับบรรยากาศทางเข้านะครับก็ จะประมาณนี้นะครับผม
ป่าเขา
เป็นในหุบเขาสัดส่วนมากนะครับผม
นี่จะข้าวโพด นี่จะข้าวโพด
วันนี้ก็มากับทีมงานควยเสกอีกเช่นเคยนะครับผม
ป่า
เจ้าประจำนั้นก็จะมา
ตอนนี้ไม่เฉียงแล้ว
อยู่ทุกๆครั้งนะครับ
ตอนนี้หำอ่อน
ตอนนี้ไม่เสียงกันนะแต่ว่าหำ
เพราะว่าหมดสมรรถภาพทางเพศแล้ว
นะครับผมประมาณนี้นะครับ
ก็เลย ไม่อ่อนไม่
บรรยากาศก็
เฉียงแล้ว
ทางเข้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอข้างบนนะครับผมว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ
นี่หอดแล้วนี่นี่นะบาซิเปิดประตูในห้อง
ก็ได้เดิน เข้ามาถึงแล้วนะครับผมในวัดป่าภูผาสูงนะครับผม
บาซิเปิดประตู เออ
นี่ครับ
ไม่จอดข้างในเหรอ
เข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์นะครับผม เป็นวัดดังวัดใหญ่อีกที่นะฮะ หลังจากเราไปวัด หลวงพ่อคูณมานะครับผมเราก็มาจุดที่สอง
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
แล้วก็ได้เดินทางมาถึงนะครับ ข้างหน้าวัดนะครับผมในวัดป่าภูผาสูงนะครับผม ตอนนี้ก็รอทีมงานนะครับผมเข้าน้ำก่อนนะครับเอาน้ำออกก่อนครับเดี๋ยวค่อย ขบวนกันนะครับ ส่วนคนที่มานะครับผมก็จะมีรอบแรกนะครับผมก็ทีมงานควยเสียกนะครับผมเคยเข้ามาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ นี่เพิ่งมาครั้งแรกนะครับผม นี่ครับเอาน้ำออกนะครับไปเดี๋ยวไปข้างในกันนะครับผม
เข้าไป
เดี๋ยวเราจะไปนะครับจุดชมวิวนะครับด้านล่างครับผม เป็นจุดไฮไลท์ของ ที่นี่เลยนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศก็ คนก็มาเรื่อยๆนะครับผม
มา
ถ้าเสาร์อาทิตย์คิดว่าน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ
จากกรุงเทพ มาเรามาจากกรุงเทพ
ก็จะมา
มหานคร
ก็จะมาหลายทิศนะครับผมหลายทางนะฮะ นี่ก็มาจากทีมงานนะครับผมทีมงานกล้วยเฉียกนะครับที่ขาประจำนะครับที่มากับเรา
ครับ ขับไปตุดไป
นะ
นี่ขับไปขี้ไป
ไปไกลวะนี่
บ่ไปฮอดเลย
แมนบอ
ชมวิว
โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ เข้ามาข้างในก็จะมีบ้านนะครับผม มีบ้านคนอยู่นะ อันนี้ก็ไปทางเจดีย์นะครับผมเป็นจุดชมวิว จุดไฮไลท์ครับของที่นี่เลยนะครับ โอ้จัดสวนได้สวยนะครับผมนี่ ผีเสื้อ โอ้บรรยากาศ
นั่งเศร้ามีแห่ นี่ก็เป็น
สร้างเหมือน
โขดหิน
โขดหินเหมือนตามหุบนะครับผม
เราจะพาไปชมเมืองโคราชวิวเมืองโคราช
นี่ จุดชมวิวนะครับด้านหน้า บรรยากาศ ริมผานะครับ โอ้ โอ้สุดๆอันนี้สุดนะครับ บรรยากาศมุมสูงครับผม วิวสวยๆนะครับ ในโคราชนะครับผม ความสูงก็น่าจะ ลึกเป็นกิโลนะครับ ไป เดี๋ยวไปข้างบนต่อนะครับ
ต้นจิกไง
ต้นยัง
ต้นนี้
บรรยากาศ มุมสูงนะครับผม ของพระอุปถานนะครับผมหันมาทางผานะครับ หลังจากเรา
หลังจากเราเดินลัดทุ่ง
ถ่ายวิดีโอนะครับผมฟัง
เดินลัดเขามานะครับ
วิวนะครับผม100 ล้านเมื่อกี้ผมก็จะมา ข้างๆ
ยังไง
อัน
ยังล่ะ
นี้เป็นเจดีย์ป่ะเนี่ย
พูดดีๆพูด
โอ้ต้นอย่างนี้ไงเนี่ย ห้าแหวน
ต้นไส้
ต้นไส้พีบ่าใส่อย่างป่าบ่
ไส้หน่อย เอ้าแม่นตัวเดินนี่
มันแม่นไส้
แม่นต้นให้ต้นบักเดือนั่นเนี่ยบ่ไส้เฮ้ย
ดี
บอกที่บาทเดือ
กินได้บ่กล้าปีนมันนี่
ต้นไม้ก็บ่ฮู้จักต้นไส้น้อย
แม่นบ่
เออ
คือขึ้นได้วะอยู่ริมหินไหม
ตกไปนี่ก็ทำมาเลยนะ
ตกลงไปก็ต้องสืบเลย
ได้อย่างเดียว
สำนีก็เงื้อออกเนาะคนเฮา
คนแข็งแรง ต้นไม้ป่า ต้นไม้ป่า เพิ่นเทปูนให้ดีเนาะ
เหตุยังดีเลย บ่คือไปพุ่นเด้ถ้าไปยังบอกไป
พวกที่มันมาถ่ายในยูทูบเบอร์มันมาถ่ายทางนี้เด้
ไปเส้นหนึ่ง
มันถ่ายแต่อันเจดีย์
ไปทางพุ่นเลย
คือเฮามาถ่ายเจดีย์เขา
มองที่ว่าวิวนะ มอง skywalk ไปหวังขึ้นเหนือมีไฟเดี๋ยวเปิดนี่ยางเนี่ยบ่ต้องย่านเลย
เนี่ยต้นไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ประดับ
ประดับมองไหน
ประดับบาประดับยังแล้ว
ที่
หัวมันพี่บ่าขาวๆให้
ใส่
อันนี้นะ
เออบุญ เนี่ย
ของแท้เลย มันมากินข้าวหลวงพ่อ
เอาเอิ้นมาบ่
นี่คุณกระรอก นั่นน่ะมันกินผลไม้มันกิน อยู่คอมันแลนนี้โอ้ คอมันก็แลนนี้ตัวบอกว่า มันกินหญ้าอยู่ครับ
เอ้าก็หลอกกินหญ้าติ
กินใบใหม่อ่อนๆ
นี่ พระบรมธาตุเจดีย์สี ภูผานสูง โอ้แกะสลักติดกับผาเลยไหม โอ้คักคักคัก
มือไหวใช่ไหม
สาธุ
มือไหวมือไหว
โอ้คือสวยจัดนะครับผม โอ้โหดูครับ บรรยากาศ
ครับคุณผู้ชมครับ
สุดจริง
เท่ากับเดินทางหมด
ว้า
ตรงจุดชมวิว
ถ่ายวิดีโอนะครับผมถ่ายรูปเสร็จก็
พิชัยนะครับ
เดี๋ยวเราไปขบวนกันต่อนะครับ
ตอนนี้มากับช่องบาวตะการทุกคน
ไปกับทีมงานควยเสียงเช่นเคยนะครับผม
นี่ครับพี่น้องครับ
นี่ก็จะเป็นจารึกนะครับผมเป็น
ข้างล่างนี่จะเป็นปลา
เขตแดนนะครับผมระหว่างวังน้ำเขียว ปากช่อง สีคิ้ว สูงเนินแล้วก็ปากธงชัย เราอยู่จุดนี้นะครับผมจุดตรงกลาง ระหว่าง นะครับผม ต่างอำเภอนะครับ
ชมวิว 360 องศา
ไป โอ้โหสุดจริงคุณผู้ชมสวยสวย เยี่ยมเลย โอ้โหมันเหวดีๆนี่เองครับ
ไม้
เราจะทำเหมือนบ้องไม้ไผ่นะครับผมสีมีรอยต่อด้วยนะครับ เหมือนไม้ไผ่ โอ้บรรยากาศ
ไปเล่นกาแฟจัดไป
เดี๋ยวไปข้างในต่อนะครับ พระนอนองค์ใหญ่ครับผมเหมือน วัดบางพลีใหญ่ไหนนะครับ พระปรินิพพาน อินทรา ภูผาสูงนะครับ เพื่อเราหายไปแล้วนะครับ โอ้ ฝั่งนี้ โอ้ข้างหลังเป็น แปะ ทองนะครับผม ด้านนี้อยู่หลังสุด เศียรพระ โอ้ ใหญ่จริงคุณผู้ชม ไหว้พระเสร็จเราก็ ออกมาฝั่งด้านหน้าครับผมฝั่งที่เป็น skywalk นะครับ โอ้บรรยากาศ ไป ดูครับบรรยากาศ ทำเหมือนบ้อง ไม้ไผ่นะครับ โอ้บรรยากาศสุดๆดีจริง นี่ พระราชสังฆยานนะครับ พระเกจิ ผู้บรรยากาศ ในจังหวัดโคราชนะครับผม โอ้โห บรรยากาศดูครับผู้ชม มองไปข้างล่างมันเหวดีๆนี่เองนะฮะ สุดจริง นี่ครับ อันนี้ทางขวานะครับผม หลังจากไหว้พระเสร็จนะครับผม ก็มาอีกฝั่งนั่นหนึ่ง ฝั่งนั้นก็จะเป็น พ่อหลวงร.9นะครับ นี่ โอ้บรรยากาศ เพื่อนหายครับไม่รู้ไปไหนวันนี้ หอสิม นี่ก็เป็นจุดทางลงนะครับผม ไปยัง จุดที่ทางขึ้นเมื่อครู่นะครับ โอ้ ทางออกนะครับ ทางเข้าด้านโน้นนะครับ ทางออกทางนี้ก็จะคนละฝั่งกัน อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนะครับผม จุดประดิษฐานของพระครูบาศรีวิชัยนะครับผม บรรยากาศ โอ้เย็นมากข้างล่างนะครับผม ไปเดี๋ยวไปข้างนอกกันนะครับ ไม่รู้วันนี้แวนหลวงไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะครับ
ออกมาก็เจอพอดีครับผม มารออยู่ตรงนี้นี่เองครับผม อ่ะสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวบ๊ายบายครับผม ไว้เจอกัน EP หน้าครับผม ณ วัดซับมืดนะครับผม ที่จังหวัดโคราชนะครับ อีกไฮไลท์อีกที่นะครับ